Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมถูก เติมไว เปิดบริการ 24 ชั่วโมง มีโปรโมชั่นสุดคุ้มมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกเติมบนเว็บไซต์ และยังมีบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน 10 เดือน คิดจะเติมเกม คิดถึง Richman Shop สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม เราจะมาพูดกันถึงกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้านะ ก็คือกิจกรรมช้อปปิ้งหรือช็อปและเฉลิมฉลองนั่นเอง กิจกรรมที่มาแทนกิจกรรมเก่าที่เพิ่งหมดไปเมื่อวานนะครับผม เราจะมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจและมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่หน้าเช็คอิน อันนี้กิจกรรมปกติเลยคือเช็คอิน แล้วก็ภารกิจให้เราทำก็เป็นปกติเช่นกัน มีกิจที่ใช้ตั๋วมังกรเนาะ 9,000 ตั๋ว มีการสุ่มตรา แล้วก็มีการลงดัน 7 รอบ ไม่ว่าจะเป็น Abyss ไม่ว่าจะเป็นดันกุญแจ แล้วก็ดันโหมดแบบยากกับมังกรทุกด่านนะครับผม ไม่เชิงทุกด่านละกันบางด่านเนาะ <laughs> แล้วก็ใช้ค่าพลัง 5,000 เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้จากการทำภารกิจพวกนี้คือจะเป็นตั๋วอย่างนี้ครับ คูปองช้อปปิ้ง ทำไมเขาใช้คำว่าช้อปปิ้ง เรามาดูกันครับ เห็นในตรงนี้ไหมครับเพื่อนๆ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันจะเป็นล่าสมบัติเนี่ย มันคือการที่เราจะต้องเอาไอ้ตั๋วช้อปปิ้งของเราเนี่ย มากดเพื่อคล้ายๆกับลงตั๋วสุ่มของเรา ลงคูปองเรา ผมจะยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นเราจะสุ่มของขวัญอันแรกเลยเนี่ย ที่จะได้ไอ้ตัวเนี่ย ตั๋วคูปองฟรี 100 หยวนเนี่ย สมมติเราอยากได้อันนี้ เห็นที่มันกดความคืบหน้าตอนนี้ไหมครับ 41/100 อ่าฮะ ถ้าเพื่อนๆกดไป 1 อัน สมมติเรากดล่าสมบัติไปแล้วเราเพิ่มไป 1 อัน อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ 1% ที่เรามีโอกาสจะได้นะครับ สมมติกดเพิ่มไปปุ๊บ มันก็จะเป็น 42 ละ อันนี้คือรวมกับทั้งเซิร์ฟเวอร์ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเองนะครับผม ถ้าสมมติว่ามีคนส่งกดล่าสมบัติหรือส่งตั๋วไปทั้งหมดครบ 100 แล้ว มันจะทำการสุ่มภายใน 100 เนี้ย ไม่ได้บอกว่า 100 คนนะ ใน 100 สิทธิ์เนี้ย <laughs> ใน 100 สิทธิ์เนี้ย สุ่มให้ใครคนใดคนหนึ่งสักคนหนึ่ง 1 รางวัล และมันจะทำการรีใหม่ เหลือ 0 ใหม่เป็น 0/100 ใหม่เหมือนเดิมนะครับ โดยมันจะถามว่าแล้วถ้ามันมีคนเอา 100 ตั๋วคูปองมาลงเลย 100 ตั๋วมันได้ไหม ไม่ได้ครับ มันจะมีการวางตั๋วล่าสมบัติอยู่เห็นไหมครับ ซึ่งอย่างอันแรกมันจะจำกัดอยู่ที่ 30 ใบ ดังนั้นเพื่อนก็จะมีโอกาสประมาณ 30% ที่จะออกเป็นของเรานะครับผมประมาณนี้ ดังนั้นอยากได้อะไรพยายามไปดูให้ดีๆนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั๋วได้อะไรล่ะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูแล้วกันเนาะ มาดีก่อน มีปีก แฟชั่น อันนี้ลงได้ 450 ตั๋วเลย <laughs> นะฮะ แล้วก็พวกนี้ครับ ส่วนใหญ่มันจะคงที่ประมาณสัก 30% เนาะ ให้กับเราประมาณ 30% ที่มีโอกาสได้ถ้าแบบว่าเอาขั้นสุดเลยแบบเต็มสิทธิ์เลย นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย แพ็คต่างๆ หรืออาวุธแบบอาวุธทองอ่ะ แลกเป็นอาวุธหลักโกลเด้นได้เลย อาวุธหลักอาวุธรองเนี่ย หรือของรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตาเอง หรือว่าไอ้แกนทะลวงพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดเลย เลือกได้แล้วก็กดแล้วก็สุ่ม พอมันครบรอบเมื่อไหร่ ครบจำนวน ความคืบหน้าเมื่อไหร่ มันก็จะส่งเป็นของขวัญทางจดหมายให้เพื่อนๆนะครับผม คราวนี้ กิจกรรมมันจะอยู่ทั้งหมด 9 วันเนาะ <laughs> พอกิจกรรมอยู่9วันเนี่ย เมื่อกิจกรรมตอนสุดท้ายเลยมันจบแล้วเนี่ย เขาจะอธิบายอยู่แล้วตรงกติกา ถ้าสมมุติว่าความคืบหน้ามันไม่ถึง มันไม่เต็ม เขาก็จะสุ่มแค่เฉพาะณเวลานั้นน่ะ ที่มีคนลงอ่ะ สมมติว่าอ่ะ ไอ้ 41/100 เนี่ย ณ เวลานั้นมันมีคนลงแค่ 1/100 คนนั้นจะได้ไปเลย 100% ก็คือยังไงก็ได้ชัวร์ชัวร์ นะครับ ดังนั้นคิดว่าหลายคนคงจะคิดเรื่องนี้มาแล้ว ผมก็เลยเหมือนเป็นช้อยให้บอกให้ฟังแล้วกันเนาะ ว่าเผื่อบางคนเขาจะเก็บไว้เอาไว้ทำ นะ แต่เมื่อรู้กันอย่างนี้แล้วคิดว่าก็คงจะทำกันเยอะแหละ <laughs> ดังนั้น สุ่มดวงไปเลยตั้งแต่แรกก็ได้แล้วแต่นะครับ หรือบางคนรู้สึกว่าตัวเองดวงดีใช่ไหม กดอย่างละตั๋วเนี่ย กดให้หมดเลย เดี๋ยวมันก็คงจะมีอันนึงอ่ะที่เราได้ อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมา ตั๋วหาจากใดได้บ้าง นอกจากทำภารกิจเนาะ ภารกิจจากหน้านี้ ที่ได้ตั๋ว แล้วก็ ทำภารกิจครบก็จะได้ตั๋วเพิ่มอีก ถูกต้องไหมครับ หาจากไหนได้อีกบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องคุ้มค่าก่อนที่แรก อันนี้คือเราแรกซื้อใช้ตั๋วมังกรเนี่ย 9,800 เนี่ย ซื้อชุดแฟร์ เพื่อเอาไปเลือกชุดแฟร์แบบขอบ A ได้เลยนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้ครับ นอกจากที่บอกว่า หาตั๋วได้จากตรงนี้เนาะ เมื่อกี้ผมยังไม่บอก <laughs> ได้จากการซื้อตั๋วมังกร นะครับ และไอ้ตั๋วเนี้ย100หยวนเนี่ย มันเอามาทำอะไร มันคือมันตรงนี้ครับ มาแลกไอ้พวกปีกพวกนี้แลกเลย ไม่ต้องไปสุ่ม นะครับ เนี่ยใช้2อัน ใช้2อัน แต่ปีกนี่ใช้15อัน ค่อนข้างเวอร์ไปนิดนึง นะครับ ส่วนไอ้เจ้าเหรียญนี่ล่ะ เนี่ย เจ้าเหรียญเนี่ย รับเหรียญเนี่ย รับเหรียญการซื้อเพื่อเพลิดเพลินในกิจกรรมเนี่ย นำไปแลกของรางวัลต่างๆ เหรียญมันหามาจากไหนล่ะ เหรียญมันหามาจากตรงนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยใช้ตั๋วเนาะ ใช้ตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สมมุติว่าเพื่อนๆกดตั๋วไป1อัน สมมุติกดตั๋วไป1อัน แล้วเขาสุ่ม อย่างเมื่อกี้เนี้ย เห็นไหม มันรีจาก 11/100 ตอนนี้เหลือ 0/100 เหมือนเดิมละ เท่ากับว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคนไอ้นี้ไปเพิ่มเรื่อยๆ เดี๋ยวผมลองรีใหม่ เนี่ย 34แก เนี่ยมันจะวนไปเรื่อยๆ 41 อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ 42 เท่ากับมีคนกดอยู่ นะครับเดี๋ยวผมลองกดไปสัก1อันลองดูแล้วกัน 1% ประมูล นี่เมื่อเพื่อนๆกดใช้ 1 อันเพื่อนๆก็จะได้เหรียญกลับมา 1 อันอย่างนี้ครับ เห็นไหมถ้าเพื่อนๆกดใช้ 2 อันมันก็จะกลับมา 2 อันประมาณนี้ แล้วเราก็เอาเหรียญพวกนี้สามารถมาแลกต่อที่ 2 ได้สำหรับแลกของรางวัลพวกนี้นะครับ แต่ก็มีแลกตั๋ว100หยวนด้วยก็คือเอา100เหรียญน่ะ100รอบมาแลกไอ้ตั๋วนี้ได้อีก1ใบเช่นกัน นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของกิจกรรมตรงนี้เนาะ หวังว่าจะไม่สงสัยอะไรเห็นไหมนี่คือกำลังเปิดรางวัลครับถ้าเปิดรางวัลเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรีใหม่เห็นไหมพอรีใหม่แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ของทางจดหมายก็แสดงว่าอะไรก็แสดงว่าเราไม่ได้เท่านั้นเอง คนที่จะได้ก็คือเขาจะส่งทางจดหมายไม่แน่ใจว่าทันทีหรือเปล่าแต่คิดว่าทันทีนะครับอย่างตรงเนี้ยไม่มีดูสิเรากดทันไหม กดไม่ทันแล้วมันถึงขีดจำกัดแล้วของรอบนี้เราก็ต้องอันต่อไปอย่างนี้ครับ อย่างนี้ เนี่ยเราก็ต้องดูรอบต่อไปว่ารอบต่อไปเราจะได้ไหมไอ้ตัว100หยวน นะครับประมาณนี้เลยลองทำกันดูนี่กิจกรรมใหม่ก็ค่อนข้างเป็นการสุ่ม ประมาณนึงเลย <laughs> เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยในกิจกรรมนี้นะครับว่ารายละเอียดต้องทำอะไรหรือต้องทำยังไงบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ผมจะลงคลิปถัดไปเนี่ย ความจริงทำมาแล้วแหละก็คือรวบรวมบั๊กนี่เนาะตอนนี้กำลังรวบรวมเยอะให้เยอะมากที่สุดอยู่จะได้ส่งทีเดียวให้กับทีมงาน นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะถ้าเพื่อนๆเจอบั๊กอันไหนอีกผมจะได้รวบรวมทีเดียวเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ